สวัสดีครับ พี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์คมต้องกราบขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี แล้วพี่น้องท่านผู้ชมที่เขามาชมในช่องนี้หลายๆครับเพราะหยังวะติเพราะว่ามื้อนี้อาจจะเป็นการใส่คำเว้าที่มันบ่สุภาพปานใดนะครับ เป็นหยังคือสิเว้าคำที่บ่สุภาพปานใดก็เพราะว่าคลิปนี้นะครับ ฝากไปถึงไอ้กลุ่มต้องถือว่ากลุ่มอุบาทครับ กลุ่มศาสตร์ซัว ที่เว้าให้คนอีสาน พี่น้องก็คือสิเห็นนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นกระแสทางโซเชียลคักหลายครับ เป็นอย่างคือต้องฝากไปถึงไอ้กลุ่มอุบาทนี่ครับ ไอ้กลุ่มพวกศาสตร์ซัวนี่ก็เพราะว่ามันพากันเบาให้คนอีสานครับ ผมกับคนหนึ่งอาจารย์คมกับคนหนึ่งเป็นคนอีสานเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเกินนะครับ และไอ้ซุ้มที่เว้าเนี่ย มันก็มีคนอีสานคือกันไปเว้า แต่สิมีคนอีสานหรือว่าเป็นคนภาคใดก็แล้วแต่ครับ ล้วนแต่เป็นคนไทยคือกันไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคตะวันออกก็เป็นคนไทยคือกัน แต่ว่าการที่พวกสูน่ะมาจับกลุ่มเบ้าให้คนอีสานเนี่ย ถือว่ามันเป็นสิ่งที่รุนแรงครับ รุนแรงเพราะหยังบัดนี้เพราะว่าพวกสูเนี่ยคือด่าฮอดบรรพบุรุษด่าฮอดโคตรฮอดเงาของคนอีสานอ่าแล้วพวกสูนี่กะ ถือว่าบ่แม่นคนบ่แม่นคนเพราะถ้าแม่นคนพวกสูต้องมีหน้าตา สูกล้าเว้า สูก็ต้องกล้าแสดงหน้าตาออกมาว่า สูเป็นไผมาแต่ใสคันเว้าไปแล้วเนี่ย กูกะเดี๋ยวตัวความคิดของพวกสูดอก ต้องถือว่าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน อันนี้นี่ ผมสิเว้ากับพวกคุณเลย เพราะหยังวะติ ผมมีลูก ผมก็คิดว่าลูกผมบ่ดีปานนั้นดอกแต่ว่ามันก็บ่เคยเฮ็ดในสิ่งที่ชั่วร้ายถึงขนาดนี้สิ่งที่เสียใจที่สุดเสียใจแทนพ่อแม่สูเพิ่นเลี้ยงสูมาเนี่ยเพิ่นกะอยากให้สูเป็นคนดีว่าง่ายซะเพิ่นบ่ได้เอาฉี่ป้อนสูมาบ่ได้เอาฉี่ป้อนสูมาเข้าใจบ่พ่อแม่สูน่ะบ่ได้เอาฉี่ป้อนสูมาแต่สูมาเฮ็ดให้เสียให้เสียชื่อเสียงเพิ่นให้เสียชาติวงศ์ตระกูลของเพิ่นพวกสูเนี่ยคือบ่มีจิตสำนึกเว้าให้คนอีสานเว้าหลายอย่างตามที่ฟังข่าวมาเนี่ยบ่ว่าสิว่าคนอีสานสิบสอง สิบสามปีก็ตั้งท้องแล้วก็แสดงว่าสูดูถูกดูถูกผู้หญิงคนอีสานคักว่าสิบสอง สิบสามปีนี่เขาสิเคี้ยวบ่คือจังไดนี่ก็คือคำที่สูดูถูกสูดูถูกไปทุกอย่างดูถูกไปทุกคนบ่ว่าสิเป็นอ่าคนที่เขามีชื่อเสียงสูก็ไปดูถูกเขานั่นล่ะคือสิ่งที่สูผิดคักซัวคักใส่คำเว้าที่บ่ดีคักสูจะลืมว่าภาคอีสานเนี่ยพระเกจิดังๆนี่มีหลายรูปล้วนแต่เพิ่นบรรลุนิพพานทั้งนั้นบรรลุนิพพานทั้งนั้นนรกสิกินหัวสูเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้มันเว้ากับสูเนี่ยก็บ่มีประโยชน์ดอกแต่ว่ามื้อนี้ผมอยากระบายกับสูซื่อๆเพราะว่าเว้ากับสูนี่คันเว้าภาษาแบบบ้านบ้านบ้านกูเนาะอ่าเว้าภาษาบ้านกูก็คือว่าเว้ากับหมาหมาเลียปากกูเงึดความคิดสูสมองสูเนี่ยสูได้สมองนี่มาแต่ไสเขาเฮ็ดผิดอีหยังคนอีสานสูจังไปด่าเขาไปว่าเขาแล้วสูว่าคนอีสานน่ะในประเทศไทยนี่มีจักล้านคนสูรู้บ่บักลาบักหำสมองสูนี่คือสิทอคิดเบิ่งแล้วสมองสูนี่กูว่านี่น่าจะ <laughs> ประมาณซ้ำสมองเขียดจะน้านี่มั้งสูบ่มีสมองดอกแต่ว่าต้องถือว่ากลุ่มของสูนี่เป็นกลุ่มที่อุบาทศาสตร์ซัวครับปกติแล้วผมนี่บ่ใครว่าให้คนดอกถ้ามันบ่เหลือเกินนี่หลีอันนี้คือฝากไปถึงก็แล้วกันถ้าสูเป็นคนที่เก่งแท้หรือว่านักเลงแท้สูต้องกล้าเสนอหน้าเบ้าแล้วต้องกล้าออกมารับผิดชอบบ่แม่นให้แม่สูให้พ่อสูผู้เพิ่นบ่รู้เรื่องรู้ราวน้ำสูน่ะมาขอโทษสื่อมาขอโทษคนเบิงมาขอโทษในโลกโซเชียล บักหลาอีหลาเอ้ยเฮาเป็นคนนี่ พยายามเฮ็ดในสิ่งที่มันถูกต้องไว้มันจะดี เดี๋ยวนี้ แม่นทั้ง กฎหมาย นำตัวสูมาลงโทษ ในการที่สูเว้าบ่ดีบ่ได้แต่ว่าสูอย่าลืมว่าบาปกรรมมันมีจริงสูเว้าสูซ้ำดูถูกบรรพบุรุษของคนอีสานดูถูก อ่าพระดูถูกเจ้าที่ที่เพิ่นเป็นคนอีสาน นรกสิซี่แตกหัวสูสิกินหัวสูเข้าใจบ่ หมูเว้นหมูระยำหมูหมา เดี๋ยวนี้นี่ ถ้าสูกล้าชั่วนาเนี่ยกูท้าเลย สูบ่กล้าดอก สูกล้าก็คือมันสิเกิดสิ่งบ่ดีกับสูนั่นล่ะบักลาอีหลาเอ้ย มิฉะนั้น ให้กูถามสูแน่ ในชีวิตสูเกิดมาเนี่ยกูบ่รู้ว่าสูมีจักคนดอก ในชีวิตสูเกิดมานี่เนาะ สูเคยทำความดีจักเทื่อบ่ สูเคยทำความดีจักเทื่อบ่ ฮะ สูเคยทำความดีจักเทื่อบ่ในชีวิตสูน่ะ นรกสิกินหัวสู สูสิบาป เข้าใจบ่บาปกรรมมันมีจริงบักลาอีหลา กูว่าสิบ่เบาดอก กูว่าสิออกมาเจียวเขา แต่ว่ากูศูนย์ กูเขาไปเบิ่งคลิปเมื่อกี้นี่กูศูนย์กูเลยมาเว้าซื่อๆแล้วแล้วก่อนจบนี่กูก็ขอฝาก ฝากไปหาสูกันแล้วกันเด้อเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเว้าเนี่ย ต้องคิด คิดก่อนเว้า บ่แม่นเว้าแล้ว จังไม่คิดมันเอาคืนบ่ได้ เดี๋ยวนี้สูเอาคืนบ่ได้ดอกคำซั่วๆที่ครูที่สูเว้าให้คนอีสานน่ะเข้าใจบ่บักลาอีหลา ต้องถือว่าสูนี่เป็นกลุ่มที่ซาดซัวอุบาทซาดซัวคักเลย นรกสิกินหัวหัวสู เอาเอาไว้ซ้ำนี่ละเพราะว่ากูนี่ ปล่อยบ่เป็นกูเป็นคนที่ด่าคนบ่เป็น พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน บ๊ายบาย